ดูฝั่งนี้ครับผม เรา เอฟ ซี ก็ เฮ้ยทำไมวัดข้างเดียวนะ บางครั้ง มันเป็นคำถามครับผมนะฮะ มาดูครับผม วัดขานะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบนะให้ถึงนะ ถึงกันทุกตัว แบบ ไม่ให้มัน ผิดพลาดเวลาเราบัดกรีแล้วนะฮะ พอเราลงโมดูลเสร็จลงทานลงบอร์ดไดเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาโอ้โหลื้ออีกครับผมเซ็งนะฮะ วัดขา C ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมมองกัน ข้างบนครับข้างล่างนะ ไปวัดข้างบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำมันดังสองขา เราต้องเปลี่ยนสลับสายครับผม เนี่ย นะบางครั้งเนี่ยลองดูว่า มิเตอร์เนี่ย เหมือน เหมือนมิเตอร์ นะพอเราเข้าทรานซิสเตอร์แล้ว มิเตอร์มันจะมันจะดังสองสองสายครับผมไหม เราก็ต้องสลับขานะอย่าลืมสลับขา สลับสายนั่นแหละ ขา E E E เนี่ยตามดังสอง สองสองเส้นสลับสายให้มันดังเส้นเดียวครับผมให้มันดัง ขาเดียว นี่อาจารย์ทำไมดังสองบางบางรุ่นมันมิเตอร์บางรุ่นที่ดีๆมันจะ ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งอะไรประมาณนี้ครับ จะดังครั้งหนึ่งไม่ดังครึ่งหนึ่งครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยฮะ ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมครับวัดให้ครบทั้งสองบอร์ดสามบอร์ดนะที่เราจะ ที่เราทำนั่นแหละครับผมนะ ให้มี เสียงสัญญาณออก ทุกครั้งครับผมนะ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะลงบอร์ดไดต้องเช็คเสียงบอร์ดไดก่อนนะนี่ อย่าลืมเช็คเสียงบอร์ดไดครับผมนะ